โอเคสวัสดีสวัสดีวัยรุ่นไทยสายปั่นทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Wild West Gold กับเรื่องเกมกำนันครับในค่าย พี พี นะก็ตรงนี้ผมมาที่ สามพัน นะทุกคนนะโอเคมาก็งบ สามพันทุกคนนะเดี๋ยวจัดเกมนี้สั้นทุกคนนะเป็นเกมเก่าแล้วครับในค่าย พี พี ทุกคนนะแต่ว่า เวลาแตกแตกหนักมากทุกคนนะเกมนี้เพราะว่ามันเป็นไวล็อกเนาะโอเคมาก็งบ สามพัน ทุกคนนะเดี๋ยวจัดไปที่ bet สามสิบเลยครับทุกคนนะไปครับแล้วก็เล่นดับเปิดเดียวก็เสี่ยวได้ทุกคนนะไปครับไปก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะรับชมด้วยความเต็มแล้วกันครับไม่แนะนำไม่เล่นตามนะถ้าใครเล่นก็ไปหาเล่นเองนะคนนะมา มาดูดีว่าจะเป็นยังไงทุกคนนะก็ถ้าวายมาเร็วก็แตกเร็วครับทุกคนนะแต่ถ้าไม่มาเลยก็งานเข้าทุกคนนะแค่นั้นแหละเนาะโอเคป่ะครับลุ้นวายครับทุกคนนะโอเคมาครับหนึ่งตัวเอาดาวมาเพิ่มทุกคนนะก็ถ้าได้สองดาวก็จะได้รอบหมุนเพิ่มสี่นะทุกคนนะซึ่งเกมเนี้ยรอบหมุนสำคัญมากครับ วายก็สำคัญนะทุกคนรอบหมุนก็สำคัญโอเควายมาแถวสี่นะครับทุกคนเราต้องการแถวสามนะเพื่อให้ตรงรายจ่ายหมับยังไม่มาเว้ยแถวสาม หมับโอ้โหดาวเอาเอารอบหมุนมาก่อนก็ได้ครับทุกคนได้ลุ้นเหมือนกันนะโอ้ยเลยว่าวายเลยทุกคน เฮ้ย กำลังมาดีเลยเนี่ยวายมาเร็วเนี่ยโอ้โห เหลืออีกสามรอบทุกคนนะ โอ้วายก็ได้ดาวก็ได้ตอนนี้เอาดาวมาก่อนดีกว่ามาเอารอบหมุนมาเพิ่มไม่มาทุกคนนะเฮ้ย วายไปไหนวะเนี่ย โอ้โหไปอยู่แถวสอง เป็นวายแถวตั้งกันตอนนี้นะวายเคารพธงชาติครับทุกคน โอ้รอบสุดท้าย โอ้โหจบเลยครับทุกคน สามร้อยว่ะ ไม่มาไม่แตกกันทุกคน <laughs> เปิดเดียวก็เสี่ยวได้ทุกคนนะไม่แตกก็ต้องปั่นเองแหละครับแค่นั้นแหละเนาะ มา ก็นี่ไงครับเล่นเปิดเดียวก็เสี่ยวได้ทุกคนนะเล่นแบบวัดใจทุกคนนะดูดีว่าจะเป็นยังไงทุกคนนะก็อย่างที่เห็นครับเจ๋งดีครับทุกคน <laughs> มาเพื่อได้ของฟรีทุกคนนะก็ scatter ใจสามตัวนะช่องแถวหนึ่งแถวหนึ่งสองสามแถวหนึ่งช่องหนึ่งโอ้ยไม่ใช่แถวหนึ่งแถวสามแถวห้าเอออะไรวะเนี่ย เกมดูหน่วงๆทุกคนนะ scatter มาเอานี่ครับทุกคนของฟรีมาเดี๋ยวครับทุกคนนะโอเค อย่างน้อยก็ได้เล่นของฟรีทุกคนนะมาดูดีว่าจะเป็นยังไงทุกคนนะขอเถอะว่ะ โอเคโอเคต้องการแถวสองทุกคนมับมับโอ้โห สวยอันนี้มันเป็นตัวแผนทุกคนนะไหนมาแล้วทุกคนนะมา ต้องการแถวสอง ยังไม่มาทุกคนเอาแถวสองมาก่อนเลยป่ะเพื่อได้ตรงรายจ่าย มับดาวมาว่ะเอาดาวมาก็ได้เอาดาวเอารอบหมุนมาเพิ่ม มับยังไม่มาขอดาวเหอะกำลังจ๋าโอ้โหขอดาวเหอะ ขอดาวขอเอ้ยสวยทุกคนได้รอบหมุนเพิ่มครับจังหวะนี้มาเลยครับทุกคนต้องมาแล้วล่ะจริงใช่ต้องมาละไม่มารอบนี้นี่มันจะมารอบไหนแหละมา เอารายแถวสองมา มับมับมับยังไม่มาว่ะ วายแถวสองมับมับมับเฮ้ย เออเนี่ย อันนี้คือตรงรายจ่ายแน่นอนทุกคนนะแตกแน่นอนทุกคนนะ แถวหนึ่งเราขอมันเป็นรูปภาพทุกคนนะขอเป็นกำนันหรือว่าเป็นรูปภาพก็ได้เงินหนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ดครับทุกคน อีกสี่รอบอ่ะไอ้ยมาเพิ่ม เน้นเน้นแน่นแน่นผมบอกเลยเซนเฟทุกคนดอกนี้ครับมา เกมนี้เป็นเกมที่แตกหนักกันทุกคนนะแล้วผมแตกกันทุกคนนะบอกนะครับเป็นเกมที่แตกยากทุกคนนะแต่ผมแตกอ่ะเออสามพันทุกคนนะ สามรอบที่เหลือนี่คือของเราเน้นๆแล้วครับทุกคนโอ้โหแล้ววายมาเพิ่ม ไม่เหลือเซนเฟทุกคนนะที่ถ้ากำนันมานี่สุดเลยครับทุกคนผมบอกเลย ดอกนี้ทุกคนนะสองพันห้าทุกคนนะมา มับโอ้โหโอ้โหดูวายโคตรแน่น เซนเซทุกดอกทุกคนบอกเลย สองพันสองรอบสุดท้ายทุกคนขอกำนันไหมปะ มับโอ้โหกำนันไม่มาทุกคนแต่ก็เซนเซทุกคนนะโอ้ยไม่กล้าว่ะ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบทุกคนนะ รอบสุดท้ายกำนันโอ้โหแต่ว่าดอกนี้หนักหนักหนักทุกคนหนักแน่ๆทุกคนนะเพราะว่ารูปภาพสองตัวทุกคนนะโอ้แล้ววายมาเพิ่ม โอ้สวยงามมากทุกคนดอกนี้นะ รู้เรื่อง โอ้ยแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ทุกคนนะเอาเรื่องจัด หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ทุกคนนะบอกแล้วครับทุกคน หมื่นเดียวก็เสียวได้ทุกคนนะ โอเคไปให้หมดเจ็ดรอบนี้ก็ ชิงทุกคนนะโอ้โหเอาเรื่องจัดเลยครับทุกคนดอกนี้ โอ้ โอเคพอทุกคนนะก็ ประมาณนี้กันนะสำหรับเกม Wild West Gold หรือเกมกำนันกันในค่ายพีพีทุกคนนั้นก็ทุนละมาสามพันทุกคนนะ แต่ก็หมื่นเก้าทุกคนนั้นก็เพียงพอต่อการเลิกแล้วครับไม่รู้จะไปต่อทำไมเนาะก็เกือบจะไม่รอดซะด้วยซ้ำไปครับทุกคนนะยังโชคดีครับที่ได้เล่นฟรีเกมเนาะโอเคป่ะครับแยกย้ายดีกว่าครับวัยรุ่นขอบคุณทุกคนที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าก็สวัสดีครับ